อื่น
อืมก็กระทึกเลยวันศุกร์มื้ออื่นผู้น้องผู้ศีลมาแล้ว
กิน กินน้ำร้อนเบิดหม้อหนึ่งก็ออกแล้วตื่นแต่เช้ากินน้ำร้อน เบิดหม้อหนึ่งออกมื้ออื่นอาบน้ำ
เนาะข่อยว่าเจ็ดคืนอืมเจ็ดคืนจะออกคืนที่เจ็ดแต่ว่า
สบายดี
อ่ะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เขาหากันแล้วพี่น้องนะมันนั่งโซกันอะ
อืมบ้านเจ้าในใดเจ็ดคืนก็ออกวันเสาร์ไว้ออกวันศุกร์
เจ็ดคืนก็ออก คือกันนั่นแหละคันว่าสิออกเจ็ดคืนก็คือเจ็ดคืนแล้วก็ตื่นแต่เช้าๆและอันผัวอยากออกนะ
อืม
ก็มากินน้ำร้อนให้มันเบิดหม้อ
บ่ว่าคืนที่เจ็ดออกหรือว่าคืนที่แปดออก
คืนที่เจ็ดออก
เออมืออื่น ออกมืออื่นข่อยว่า
คันว่าใกล้คืนที่เจ็ดแล้วก็คืนที่เก้า
อืมนั่นแหละข่อยก็ว่า
บ่ออกคู่จักเทื่อได้
เขาอยู่มันเป็นเรื่องอยู่ประมาณเสาร์เลยคืนแหละเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสมื้ออื่นนี่แล้ว
เสาร์แล้วก็อาทิตย์นี่ก็คืนหนึ่ง
อ่า
ขึ้นขึ้นตะลึงวันเสาร์แม่นบ่
บ่หนา
ขึ้นมาวิทย์มื้อเสาร์วันเสาร์
ขึ้นน้ำริดวันเสาร์
เอาขึ้นมื้อเสาร์วันเสาร์เลยขึ้น
อาทิตย์ จันทร์คานพุธพฤหัสศุกร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสาร์เสาร์
เฮาหกคืนแนวอ่ะ
อย่าว่า
เสาร์อาทิตย์จันทร์คารพุธพฤหัสพฤหัสนั่น
ก็ได้หกคืนเท่านั้นแหละคันว่า
หกบันคืนที่เจ็ดแล้วมื้ออื่น แล้วก็ลง
คืนที่เจ็ดก็วันเสาร์พู้นแหล้วคันว่านั่นน่ะ
ถ้าว่าเฮานอนนั่นให้มันเต็มคืนที่เจ็ดมันก็เป็นคืนที่แปดออก มันก็เป็นมือวันเสาร์ล่ะคือคืนที่แปดออกออกออกคู่ได้บ่าบ่ได้ออกขีดใด
บ่คู่ได้ บ่บ่ออกบ่ออกคู่ได้
หนา เออ
เอ้า
บันคืนที่เจ็ดแล้วออกขีดนะอืมซุ่มข่อยแล้วแนวนั้นถ้าว่าออกคืนที่แปดก็เป็นอันออกคู่บ่ได้
บ่พูดได้
บ่ได้ข้อยก็
นะ
บ้านซุข้อยก็บ่ได้ออกคู่ได้
อืม แล้วออกมือวันศุกร์ก็เป็นมือมือขีด
ขึ้นขึ้นตะลึงนี่วันหยังขึ้นตะลึงน่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์ตื่นมาก็วันอาทิตย์เป็นคืนหนึ่ง
บ่เฮาซุมือวันเสาร์แล้วใด
นับวันเสาร์โลด
เออซุคืนวันเสาร์โลด
แสดงว่ามื้ออันที่เจ็ดละออกเลยหั้นนะแต่เช้าหั้นนะ
อืมนั่นแล้ว
เออ มื้อที่เจ็ดนะว่า
เสาร์อาทิตย์
อืม
อาทิตย์จันทร์คานพุธพฤหัส
เออศุกร์
ศุกร์
เออ นั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เจ็ด
หกเจ็ด เออ แม่นบ่
อืม
ข่อยว่า ถ้าเฮารู้เฮาสิออกมือวันเสาร์มันก็เป็นมือขี้คู่
คันคันคันอยู่ตะลึงนั่นบ่บ่ได้นับเอามือได้นับเอาคืนได้
อืม อืม
นับเอาคืนได้บ่ได้นับมือได้
อืม นั่นแหละนับเอาคืนและคืนวันเสาร์
อืม อืม
อืม มาแต่ห้องหมอแหละตอนเช้าวันเสาร์
ตอนเช้าวันเสาร์ก็ต้องขึ้นตะลึงวันเสาร์
ข้อยเข้าใจคือเจ้า
เออ ขึ้นตะลึงตอน ตอนแรงวันเสาร์นี่เด้
ก็เป็นหกคืนเท่านั้นแหล้ว
หกบัดนี้คืนที่เจ็ดละมือวันนั้น
วันเสาร์พู้นแหล้ว
ศุกร์
คือคืนที่เจ็ดบ้านได้อยู่เนี่ยละหมายความว่าหั่นนะใจ
อืม
คืนที่เจ็ดบ่ทันได้อยู่
บอกบ่ไก่
ย่านะไว้ถึงวันที่เจ็ดน่ะบ่เท่าไรอยู่แหม
บ่ทันได้อยู่แล้ว
ให้บ้านนี้จะออกคือมือวันนั้น
เอาไง
วันเสาร์เป็นมือมือที่แปดบ่ได้
คือเฮาน่ะเข้าใจแล้ว <laughs> เฮาน่ะเข้าใจแล้วไม่เท่านี่
วันเสาร์นะมื้ออันที่แปดค่ะบ่แม่นค่ะบ่แม่นคืนที่
ออกวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเลยไม่
เออ
แปด
เท่านี่
เอาเจ็ดมื้อ
อืม
เรา
อืม
เจ็ดมื้อ
ไปเอาเจ็ดคืน
อืม
เออ
อืม
ค่อยค่อยซุมค่อยไปเอาคืนบ่ได้รับมือมื้อนี่บ่เอา
เออเจ็ดมื้ออันนี้บ่แม่นเจ็ดคืน
เออ
เจ็ดคืนเจ็ดมื้อ
ของเจ้าน่ะเจ็ดเจ็ดมื้อ
เฮาออก เฮาออกขีดเฮาบ่ออกคู่เข้าใจ
อืม
อืมแล้วไหลเป็นวันไม่
บ่
แล้วลายมือ
เท่าเนี่ย อืม
เราบ่ออกขี้
บ่บ่ออกบ่บ่ออกคู่
คือ เฮานี่นั่นออกเจ็ดคืนแต่
อืม
อืม
เป็นแปดมื้อ
เออเออ
นั่นมันเป็นมือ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 คู่แล้ว
อืม แม่นแม่น
อีแม่เจ็ดมื้อ
แม่นแม่นไม่เท่า
เออ
งานอะไรเจ็ดคืน
ว่านั่น เออ
อืม
คอยอะไรเจ็ดคืน
แม่นแม่น
เจ็ดคืนก็แปลว่าคืนที่แปดได้มือวันเสาร์น่ะ
เออแม่นแล้วแล้ว
เออ วันที่แปดแม่น
วันที่แปด
อืม
ขึ้นขึ้นที่เจ็ด
อืมวันวันที่แปดคืนที่เจ็ด
เจ็ด วันที่แปด
อืม
วันเสาร์ค่ะเพราะเฮาบ้านได้อยู่เด้บ้านฮอด
อืม
อืม
คืนเด้
มันได้อยู่
เดสิบสองโมงมื้อนี้จะวิทย์แล้วหกคืนนี่ได้บัดนี้บ่ายโมงหนึ่งน่ะคืนที่แปดแล้วได้นี่ได้อืมออกวันเสาร์ก็เป็นคืนที่แปดคือมือขีดใดบ่แม่นมือคู่ อืม
แล้วนับมือ
อืม
อืม
โอเคตกลงลงโตเนาะพี่น้องมัน
บ่ได้นับคืน แม่
ได้เดี๋ยวพี่น้องที่มาคอมเมนต์กันถ้าบางเรื่องเออถึงแล้วเจ็ดมื้อถึงแล้วโพสเจ็ดมื้อเจ็ดวันน่ะ
ถึงแล้วเจ็ดวันน่ะแต่แต่นับคืนน่ะมันบ่ถึงคืนนี่ต้องต้องเป็นหก
อืม เพราะมันละลายมื้อวันเจ็ดนะเราแบบเอาวันขี่อะ
วันขึ้นขึ้นตะลึงวันเสาร์
อืม
คันคันบ้านเฮาน่ะบ่ได้ออก
อืม
บ่ได้ออกได้น่ะ
ใบเจ้าก็ไปออกออกมือคือคู่ได้บาดนี่
ออกออก คู่
เนาะ
สิคู่สิหยังกะยาบ้าน ประเพณีเป็นในบ้านนั้นสิเอาสิเอาคืนบ่เอามือบ่หลายมือนี่
แต่ได้มา
กินยังไง
ไปพี่พี่
ปีกปีก
แม่ก็มาบีกินน้ำเลยเราแสบ
มีแม่ก็บ่กินนำ
เมื่อคืนนี่ก็มากินแล้ว
บ่อิ่มบ่นะว้าวบ่อิ่มบ่อิ่มบ่
บออิ่มมากินทอดไข่ของทำ
รับเลยพี่น้องเอ้ยออโต้เราก็ใจ
แม่นะแม่เพาะมันแบบเป็นได
เอาพอได้นี่
แสบอยู่ท้องอะ
อืม
บ่ได้
จังหน่อยก็
คือคือนอนมาแต่อาบน้ำคือบ่ได้หมี
เขาเจ็บท้องคำ
คือนอนง่าย
เจ็บท้องเลือดปั้น
เออ
ไม่เท่าบกคุ้มนั่นแหละปกติไม่เท่าอยู่ก็ได้นอนหมีไปนี่
จังหน่อยท้องใหญ่พวกบ่มักแล้ว
เออเอาก็ไปหาเมียใหม่แล้วนะ
ลงทรงเล็งใส่และท้องบักใหญ่คือแม่มานเนี่ยไผสิมัก
นี่เด้ท้องหญ้านี่น่ะหมีปานใดยังบ่
มันน้อยอยู่เออท้องมันลงอยู่
อืม
อัน
ลงเย็นว่ะ
คันเฮาเมบ่ได้กะบ่ลงอยู่ไผนั่น
อืม
คุ้มเบิดคันอยู่คันแม่นอยู่น้ำยานี่กว่านี้นี่อู้ยหนักหน่วงเลยแหละนี่
อืม อืม
น้ำร้อนนี่กินมื้อละสองหม้อนี่โอ้ยบ่ได้
อืม นี่เนี่ยโอ้ยคุมเป็นคุมบ่ได้
ถือคุ้มเลย
อืม
ดังไผนี่สิดัง
เบิ่งหน้าความแม่เฒ่าเราก็เราก็ฮู้อยู่ว่าลูกเราหน้ามึนขนาดไหน
พื้นโคตรนี่บ่แม่นพื้นโดนน้อยๆซำต้นเสานี่มาซุ้มซุ้มซุ้มแล้วก็สวะเข้าโลดได้นี่
อืม อืม ข่อยใส่ให้นางแมวเห็นบทเขาขันมาท่วงเฮ้ยใครนู่นนี่วะ
อันนี้ท่าน อืม
เมียเฮาน่ะแดงจึงครึ่งอยู่นี่
แม่น
อืมไอ้แมวกับผู้ที่หนึ่งเนาะเฮาผู้ที่สาม
ได้ ข้างยังจะหนาว
ผู้ที่เท่าใดก็ตามคันเฮาอยู่ได้มันก็
ก็ดีเนาะ
มันมันบ่แม่นว่าผู้ที่เท่านั้นนี่มันมันเป็นนำบุคคลกับแต่ละคนเฮาก็อยู่แบบนั้น
อืม เจ้าน่ะก็ออดออดแอดแอดเจ็บนั่น
บัดเฒ่าพุ่นเด้อจังสิหึดคือแม่นี่
เจ็บนี่ อืม
อีแม่ว่าบ่ได้สนใจเขาก็ออกมาเขาก็มานอน มีตั้งอีกได้ออกมานั่งแบบสิแลย้อนแขกอีแม่ก็บ่อยู่เด้ผัวก็ไปหาพื้น
ดีใจแล้วแม่บ่อยู่นะ
อืม บ้านนี้
อืม
เฒ่ามาเขาเจ้าว่า อาบน้ำนะอาบขึ้นอุ๊ยสิขึ้นสิลงยังกับเก่าๆบ่ได้แม่นความเฒ่าแก่โบราณ
อืม แม่นแหละ
บ่ได้ผิดได้บ่ได้ผิดพอดีเพิ่นเว้านะแห้งลงเด้ออันเติมน้ำร้อนนั่นเพิ่นว่าให้เติมจาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดมือออกนะให้มันเต็ม
อืม อืม
บ่พังบัดเลยเออแม่นความเพิ่นอีหลีว่ะบัดนี้อายุเฮาบ่ทันได้หลายนี่เด้นี่ส่ำแม่นี่แห้งลงเลยเด้นี่
อืม
อืม
เจ้าหอดบ่หาสิ
50ปลาย55 56แล้ว
เราจึงมีข้ออ้างเนาะเอาใจเองคือหยังนี่อันนี้นะ
อืมนะฮะ
นี่เด้อ่อยนี่
มีแนวว่าวเลยตั้งจากว่าว
ในดองยังยังอ่อนยังแก่กว่าอยู่
ตั้งจา
แก่
เจ้าคือบ่เห็นแม่เฒ่าจ้ะ
กว่าวเนาะ
ป้าบ่เฒ่า
ยังไงแม่
ในดองบ่ได้เฒ่าเด้อ
เฒ่าแล้ว
แม่เฒ่าอายุจักปีปีนี้อะ
หกสิบแล้ว
แล้วลื่นแม่สี่ปี
หกสิบ
อืม
แม่ได้จ้ะหกสิบหก
55
ห้าสิบหก
เออห้าสิบ ห้าสิบหก
อืม
เออต่างกันสี่ปีพุ่นเนาะ
อืมต่างกันสี่ปีในในดองยังหนุ่มกว่าอีก
ไกลเติบอยู่ อืม
อืมก็ย่องกันซั่นแหละเนาะจักไผเฒ่าไผอ่อน
โอ้ยอัน
บ่แล้ว
อืม
อันนั้นไหน FC ก็ยังเว่าอั่นแม่เฒ่าก็ยังหนุ่ม
อืม
ทรงเจ้
อื
เราพงมีเงิน
ม
กับเจ๊เขาพูดสิ
อืม หัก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  FC กับบ่ฮู้แล้วว่ากระเป๋าแม่เฒ่าน่ะแบนส่ำใดแล้ว
หมด
กินแต่เป็ดในคอกแต่ละมื้อน่ะบ่ได้ซื้อหยัง
บ่มีเงินซื้อ
หมดน้ำลูก
อืม
อืมใครคนให้ลูกหมด
ใครถูก
แม่น
เอาง่ายๆคือเราถูกกำลูกพี่น้องเอ้ย
อืม
อย่าลาเพิ่งขอยเด้อว่าสินอน
เออ ถูกน้ำเฮืองอีกกว่าหมู่นี่พี่น้องเอ้ยไก่หูมา
ขายดินซองต้นให้ผู้นี้ไปเฮียนแพทย์
อืม
อืม
อ่านเรามาอีกแล้ว
ตอนทำบิดในผู้นี้ ตอนที่ซองมาที่เฮียนแพทย์นี่
อืม
ดินตอนนั้นขายไปซื้อนี่สามแสนหนึ่ง
อืม
แบ่งผู้ผู้นี้แสนปลาย ผู้หลาแสนหนึ่งเมดไอ้ดินซองตอนแบบนี้ยังตอนที่สามเขาเอาไว้เขาบ่ให้ไผ
อืม
ปีหน้าบ่
โน้เขาก็เขาก็บ่ให้
อืม
อืม
ปีหน้าบ่
ไว้เลี้ยงเจ้าของบัดนี้นะแม่เนาะเอาไว้เลี้ยงชีพเจ้าของบัดนี้
ฮะ ฮะ
เอาไว้เลี้ยงตัวเองบัดนี้วะ
เออ หูก็บ่ได้ยิน
อืม
มาเว้าสิปันให้อยู่
ก็สมเฒ่าเนาะหูก็บ่ได้ยิน
เออ เอาไปเลี้ยงเขาซองเถาแล้วบัดนี้
ไผขอก็บ่ให้น่ะเว้าไปจักหน่อยน่ะผู้นั้นอ่อนโยนตายก็ขอย
ใครขอก็บ่ให้แสดงว่าคือคืออยากให้อยู่หั้นนะ
อันนี้เองจอมพานพี่น้องจอมพานเป็นเถานี่นะ
พันแห้งเลย
อืม
โอ้ยเป็นแนวมาคักเนาะ
ขาย เข้าล่างได้
อันนี้การ
งามเลยอืม
อืมแต่เรียนทำบ่จบเนาะ
ไปเรียนก็สี่ปีก็มาเท่าไดแต่ว่า
จบอยู่บ่
อืม
บ่จบเจ็ดปียังจบ
เออ ระบบเจ็ดปี
อืม
คัดเอายังได้ยังก็คัดเอา คอมสองสามหมื่นคัดเอา
เออคอมไผคอมหกแล้วหกเออเท่าไหร่ก็
เจ็ดล้าน
หกเจ็ดล้านนะหกล้านนะเงินเศร้าหาตะกี้เนาะ
อืม
คอมให้สุดท้ายสำนักเขาก็เสื้อลูกแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาไปหลิน
นั่นละเว้าให้หมดพอเฒ่าพังแล้วพอเฒ่าหายแล้วบ่ได้เว้าให้พอเฒ่าพังนี่ย่างได้แต่
คอมมันก็ซื้อจริงอยู่ <laughs> หากเอาไปเล่นน้ำนะเอาง่ายๆเงินนะ
ย่างมาแต่หุ่นสีหดไปไปรษณีย์ได้
บ่ตีแล้วตะกี้
ของราคาคอมมันบ่ฮอดพุ่น
อยากอยากอยากได้เงินไปเรียนเนาะ
มาผากให้ลูก
อืม
ก็
ย่างได้มาแต่หุ่นสี
เว้าให้มันตาเรือแหน่แล้ว
นักเรียนก็บ่จบซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
เอามาขายกินนานเรื่องตอนนี้แหละพี่น้องไอ้ผิว
อันบัดผิดกันบัดแม่เฮียนบัดบ่ได้เสียเงินบัด
อืม
ตะกี้เนาะค่ารถ
อืม
ได้เงินร้อยกีบนี่โอ้ยดีใจแล้วเมื่อสวรรค์นี่โอ้ได้เงินสามร้อยป้ากระเป๋าตึงแล้ว
มันสิมีหยังตะกี้
ดีใจว่าสั่นได้ข่อย
สามร้อยกีบนะ
อืม
ทำได้กีบ
โอ้
โอ้ยย่างแต่นมเพียนฮอดว่า
เออเจ้าเจ้ายังอันเจ้าเขาบำนาญแล้ว
บ่
เป็นครูหรือเปล่าบ่
เป็นครูแล้วหากบ่ได้สอนเศร้า
อืมก็แบบแบบเดียวกันกับลูกไผ่
ลูกไผลูกแมว
เดี๋ยวเป็นลูกไผ่กับ
เป็นหมอละบ่ได้เป็นหมอละบ่ได้ซักลายเขา
ลูกแมว อืมเออ เป็นหมอบ่ได้สักยา
แม่เป็นลูกไผ่กับย่า
ถ้าเราจบนั่นเข้าหมอปีปีนั่นเขาเอาสามสี่ร้อยคนน่ะอันเดียวรุ่นเดียวกันนี่น่ะ
อันนี้แหละเป็นครูก็บ่ได้สอน
อืมเป็นหมอกับบริษักยาแม่โอ้ยจังไหนเป็นไข่กัน
หัก หากเรียนรุ่นนี่นะออกจนหมด
อืม
พักจบเกษตรมาก็ออก จบครูมาก็ออก
อืม นั่น
จบมาแต่ไสก็พากันออกมาหาละละเป็นหยังแต่สมัยตะกี้ว่าเงินเดือนถูก
อืม
ก็สิออกโอ้ยบ่กุ้มกินดอกบ่เท่าทำงานว่าซั่น บ่คิดอนาคตว่าเออสิถ้ากินบำเหนาบำนาญบ่คิด
นี่วันนั้นได้ได้ลอยล่างบ่แม่นเว้าได้
อืม
มันก็ได้คันตกซุมื้อ
เจ้าได้เด้อเขาเจ้าเขาบำนาญได้ลอยล่าง
อืม
อืม
บ่ได้คิดมีแต่โอ้เงินเดือนน้อยบ่พอกิน
เออบ่แม่นตายบ่แม่นก็ ตายตายได้ร้อยล้าน
เขาก็ว่าอยู่คือสิได้หลาย
ได้หลายโพด
เขาบำนาญได้สิบล้าน
เออ
ตายได้ร้อยล้าน
โอ้ยตายยังได้ลูกพุ่นเนาะลูกยังได้
เพื่อนกูหลาย
อืม
ได้ร้อยล้านแบบนั้น
เออ
โอ้ยพี่น้องเว้าไปเรื่อยๆบัดนี้แล้วพี่น้องไม่เฒ่าก็ลงหน้าลงหลังบัดนี้เราก็เฒ่าแล้วเนาะ
สมเราก็ผู้เฒ่าเนาะ
เราก็ผู้เฒ่าแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบาย.